ร้อยทรัพย์นำโชค ร้อยโชค ร้อยทรัพย์ เงินไหลกอง ทองไหลมา สาธุ
สวัสดีครับ แฟนคลับ เอฟ ซี ช่อง YouTube ร้อยทรัพย์นำโชค มื้อนี้แอดมินมาที่บ้านแม่สถาพรเพื่อมาตามตัวเลข นำไปเสี่ยงทายเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หาก ท่านใดเข้ามาแล้ว เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ครับแอดมินรอยซับน้ำโชคในเด้อและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปวิดีโอใหม่ ไป ไป หาแม่สถาพรเลยครับไป สวัสดีครับแม่
จ้าสวัสดีจ้าลูกจ้าสาธุวันนี้แม่จะขอโชคขอลาภยายมี จ้าวันนี้วันพระ ขอโชคขอลาภยายวันนี้ก็ขอให้ได้ สามตัวสองตัวแม่นๆเด้อยายสาธุ
สาธุสาธุ
โอนเจ้าสมโชคสมเรียบยาย สาธุให้คุณเสียงตาย อ่ะ จับอันไหนหยิบมาเลย จ้ะ ขอให้ได้สามตัวสองตัว
ไปสามตัวสองตัวเนาะ
สาธุ ยายมารับทานอาหารเด้อนี่
อืม
ขนมข้าวต้ม น้ำส้ม มีนมมี น้ำส้มน้ำแดงจ้ะ ของยายชอบลูกหลานก็หามาให้ ถ้าได้สามตัวสองตัวก็ ไหว้หัวหมูเลยจ้ะ
ขอให้ได้สองตัวสามตัวเนาะจะได้ไหว้หัวหมู
จ้า จ้า
สาธุสาธุ ตอนนี้คุณแม่กำลังจุดธูปเสี่ยงทาย ตรงที่ว่ายายมีเนาะ
จ้าขอโชคขอลาภ
เพื่อขอโชคจากยายมี
กับยายมี คุณยายเขาใจดีแม่ก็ว่าแม่ฝันเห็นแต่คนแก่ไม่มีก้าวมาจริงๆ
อืม ปีนี้ก้าวมาตลอดเลยเนาะ
จ้ะ
ไม่บนก็ล่างเลย
สาธุอันนี้ก็ธูปเสียงทาย ก็ขอยายสามตัวเด้อยายเด้อสามตัวสองตัว ตายสาธุ ให้มาในนี้แหละ พักตรงไหนดี
ให้ มาในธูป เสียงทายนี้เขาให้
มาแม่นๆ
อืม
นี่เอานี่ดีกว่า เอาพักไม่อยากจะอยู่ สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ อย่ามีเว้ยคนเจ้าสมโชคสมเรียบใหญ่เด้อไงแน่ จ้าเอาใหญ่เอาเจ้าเอา บ้าน ใบตูปีตูเด้อใหญ่เด้อสาธุ
สาธุ
สา เจอใหญ่มโหภาษาเด้อนี่นมนี่เองสาว รอหน้ามันไม่มีดอกยาง
ตอนนี้ แม่สถาพรจุดธูปเสียงทาย ที่ตรงที่ว่ายายมีเนาะ รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวคุณแม่เขาไป จุดธูปบอกกล่าวกับเทวดาน้อย เราไปดูตรงที่แม่ จุดธูปบอกกล่าวเทวดาน้อยค่อยมาลุ้นธูปเสียงทายกับยายมี
เทวดาน้อยเอ้ยมารับประทานอาหารเด้อลูกเด้อวันนี้วันพระ ยายเอามาให้หนูกินแล้วนี่ มากินเอา มีเพื่อนก็พาเพื่อนมากินด้วย
ตอน ตอนนี้แม่กำลังบอกกล่าวกับเทวดาน้อยเนาะ
จ้า
อืมเพื่อจะขอ
ขอโชคขอลาภเทวดาน้อย
โชคขอลาภ งวดวันที่สิบหกมีนาคมนี้เนาะ
สาธุ
ขอให้ได้สองตัวสามตัว
ขอให้ได้สองตัวสามตัวไอ้เลขทูปนี่แหละสาธุสาธุ คุณจิบ
สาธุ ได้สองตัวสามตัว
จ้ะ มาอย่างนี้แหละ สามตัวหน้าสามตัวท้ายก็ได้ลูก อันไหนก็ได้หมดแหละ ให้ถูก ยูทูบดังให้ เอฟ ซี ได้
แต่คนจะมาแต่มาหาเทวดาน้อยเนาะ
เออ เออคนจะได้ เอาซื้อขนมข้าวต้มให้หนูกิน คุณเก๋ก็เหมือนเด็กน้อยนะคุณ
ครับ
จ้ะ สาธุสาธุ กินนมแล้วลูกเด้อนี่ นมพี่ร้อยซับเอามาให้ ให้พี่ร้อยซับได้โชคได้ลาภกับหนู น้ำส้มน้ำแดง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ เทวดาฟ้าดินเนอวันนี้วันพระ ลูกหลานขอโชคขอลาภกับเทวดาน้อยก็ขอให้ได้ สมใจปรารถนาสาธุ ให้ยายแม่นๆเด้อลูกเด้อ พี่ร้อยทรัพย์เอานมมาให้หนูกิน พี่ร้อยทรัพย์จะได้ดัง
จะดังจะได้สำเร็จ
จ้ะ
จะได้มีเงิน
จะได้มีงานมีเงิน
ร้อยทรัพย์มาหาทุกวันพระเลย
ทุกวันพระเลย
ครับ อืมขอให้
พี่ร้อยทรัพย์เอาขนมก็ต้มมา
อืม
นมมาให้หนูกิน
สาธุ
วันพระเลย
อืม เดี๋ยวพาไปดูธูปยายมีกันเนาะ
จ้าจ้าจ้า
ตัวแรกเป็นสอง ตัวที่สองเป็น ตัวไหน รอแป๊บหนึ่ง ตัวแรกเป็นสอง ตัวที่สองเป็นสาม ได้มาสองตัวแล้วของยายมี ธูปยายมีให้โชคมาแล้ว สองกับสาม
นี่เอานี่เขียน
เรามาดูของเทวดาน้อย ตัวแรกเป็นห้า ตัวที่สองยังไม่เห็น รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปเราไปดูของ ยายมีกันอีก เลขธูปยายมี ตัวที่สาม ยังเห็นไม่ชัดเลยเป็นตัวอะไรนี่เนาะ ตัว ตัวแรกเป็นสอง ตัวที่สองเป็นสาม ตัวที่สามรอแป๊บหนึ่ง เลขธูปยายมี ได้มาแล้วสามตัวสองสามเจ็ด เอฟ ซี เห็นแล้ว ก็นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายขอให้ได้สองตัวสามตัวเฮงๆปันกันทุกคนทุกคนเด้อ เอฟ ซี เด้อ ขอให้โชคดีกันทุกๆคน ไปไปดูเลขธูปของเทวดาน้อยจะได้ตัวไหนเนาะ เลขธูปเทวดาน้อย ตัวแรกเป็นห้า ตัวที่สองเป็นแปด ได้มาแล้วสองตัว ตัวที่สามยังไม่เห็นรอแป๊บหนึ่งเนาะ เอฟ ซี เนาะ เดี๋ยวจะได้นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทาย จะได้สองตัวสามตัวกัน ทุกๆคนเห็นแล้วก็นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายกันเด้อ ขอให้เฮงปังๆกัน มีโชคมีลาภกันทุกคนทุกคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้ ดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้กำลังใจกับแอดมินร้อยทรัพย์นำโชคด้วยเด้อ ตัวที่สามเป็นเก้าหรือเป็นศูนย์นั้นนี่เนาะรอแป๊บหนึ่ง เอฟ ซี จะได้จะได้นำเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายกัน งวดประจำวันที่สิบหกมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้เนาะตัวที่สามเป็นเก้าสรุปเนาะห้าแปดเก้าเลขสวยด้วยห้าแปดเก้า เอฟ ซี เห็นแล้วก็นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายขอให้เฮงปังๆขอให้ได้สามตัวสองตัวกันทุกคนทุกคน เอฟ ซี เห็นแล้วชอบก็นำไปเสี่ยงทายกันและอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับแอดมินร้อยทรัพย์นำโชคนำเด้อสรุปเลขธูปยายมีสองสามเจ็ด เอฟ ซี เห็นแล้วก็นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายขอให้ได้สองตัวสามตัวกันทุกคนเด้อเดี๋ยวเราไปดูธูปของเทวดาน้อยเนาะสรุปเลขเทวดาน้อยห้าแปดเก้า เอฟ ซี เห็นแล้วก็นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายให้ได้สองตัวสามตัวกันทุกคนขอให้โชคดีปังๆกันเด้อเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณแม่ก่อนจะจบคลิปนี้ครับคุณแม่
จ้าสวัสดีจ้าเอฟ
สวัสดีครับ
ซี ทุกท่าน <laughs> ตามต่อนะคะ
ตามต่อเราเคยถูกมาแล้วกี่งวดสี่สิบห้างวดติดใช่ปะ
จ้ะงวด งวดนี้งวดที่สี่สิบหกหรือสี่สิบเจ็ด
อืม
สี่สิบเจ็ด
ครับสี่สิบเจ็ด
ที่แม่ติดตามตัวเลขทุกงวดทุกงวดอ่ะ
ครับอืม
เลขอ่ะ ถ้าขึ้นหนึ่งลงหนึ่งไว้น่ะ ได้ทุกงวด
ครับ
จ้ะเหมือนเหมือนงวดที่ผ่านไปเลขปู่องค์ดำอ่ะ
เออ อืม
จ้ะเนี่ย
งวดที่ผ่านมาเนาะ
จ้ะปู่องค์ดำมีหนึ่งมีสี่มีหก
ครับ
หนึ่งก็เป็นศูนย์สี่ก็เป็นสาม
ครับ
หกก็เป็นหก
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยขึ้นหนึ่งลงหนึ่งเงี้ยจ้ะ
ครับ
เนี่ย กันไว้อย่างนี้จ้ะ
อืม เราเรากันไว้เนาะถ้าถ้ามันเราซื้อ
จ้ะจ้ะถ้าถ้า จ้ะ
อืม แบบมันมีเก้าเราก็กันมาเป็นหก
จ้ะ
อืม
ก็เหมือนอย่างนี้เหมือนงวดนี้
ครับ
นะ ที่จุดธูปวันนี้
อืม สรุปจุดธูปวันนี้มี
จ้ะ ได้ตัวนี้จ้ะ
ของยายมี
จ้ะ
สองสามเจ็ด
จ้ะ
ของเทวดาน้อยห้าแปดเก้า
จ้ะ
เก้ากับหกเราก็กันมาเป็นหกเนาะ ถ้าเรา
เก้าแปดหก
อืมแปดหกห้าแปด
ห้าห้าแปดหกห้าแปดเก้า
ครับ
จ้ะ
ถ้าเราจับมาใส่ก็
กันไว้
ห้าแปดห้าเก้าหรือห้าหกหกห้าหกแปดแบบนี้เนาะ
จ้ะ จ้ะ
ครับ
ถ้าตัดสองตัวก็
อืม
แปด เก้า
แปดเก้าก็
ห้าแปด
อืม
อะไรอย่างนี้นะจ๊ะ
อืมแปดเก้าก็แปดหกหรือห้าเก้าก็เป็นห้าหกด้วยเนาะเป็นตัวกันครับว่าหกกับเก้ามันต้องกันไว้
จ้ะ จ้ะจ้ะ
ครับ อืม
เพราะว่าเลขหัวขึ้นหัวลง เหมือนเลขแปดก็เป็นเลขสามได้
อืม ครับ
จ้ะ
อืม
เลขแปดก็เป็นเลขสาม
ครับ
ห้าสามหรือว่าห้าแปดอย่างนี้นะจ้ะ
ครับ
กันไว้
กันไว้เนาะ
จ้ะ
ครับ อืม
ก็ตัวนี้แหละค่ะ
อืม
งวดนี้
ขอให้ เอฟ ซี นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายเนาะ
จ้ะ
นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้ได้สองตัวสามตัวปังๆกันทุกคน ใครที่เห็นคลิปวิดีโอนี้ดูนี้ขอให้นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายโชคดีกันทุกคนเนาะ
จ้ะก็ขอให้รวยขอให้ได้
ครับ
ทำบุญได้ให้ลูกให้หลาน ได้กินได้ใช้
ครับ
คุณยายมีใจดี
ยายมีใจดีเทวดาน้อยก็ใจดี
เหมือนงวดเมื่อกี้แม่ว่าฝันเห็นแต่คนแก่มีเก้าจริงๆ
อืม
ถ้าตีภาษาเขมรจ้ากับเจ็ดแก่กับเก้าเจ็ดเก้าถูกเลยแม่ก็พูดจังเลยแต่ว่าก็โอ้ย
ครับ
<laughs> ไม่ได้เขียนลงสมุดให้
<laughs> อืม ครับ
ก็คิดว่าออกบ่อยแล้วคิดว่าไม่ออก
อืม แล้วแล้วงวดนี้แม่ฝัน
แม่
ดีไหม
แม่ก็ฝันดีนะเมื่อคืนน่ะ ฝันฝันว่ากระพริบตา กระพริบตาข้างซ้าย ซ้ายนี่ดี กระพริบข้างซ้ายดีจ้ะ
ครับ ครับ
จ้ะ อาจจะเข้าก็ได้นะ
อืมก็ขอขอให้มันเข้าขอให้ปังๆกันเอฟ
จ้ะขอจ้ะขอให้
ซี เห็นแล้วก็นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายกันเนาะ
จ้ะ <laughs>
ครับ ทั้ง
ก็ ก็เสียงดูจ้ะ
อืม เผื่อมันเผื่อเป็นโชคของเราจังหวะมันหมุนมาถึงเราเนาะ
จ้ะ
เราจะได้มีเงินมีทองใช้ทำบุญทำทานตามที่ใจปรารถนาเนาะ
จ้ะ
ครับ สำหรับคลิปนี้แอดมินร้อยทรัพย์นำโชคก็ ขอขอบคุณแม่
ค่ะ
คุณแม่สถาพรที่มาให้แนวทางกับ เอฟ ซี ของแอดมินร้อยทรัพย์นำโชคถ้า เอฟ ซี เห็นแล้วก็ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กับแอดมินร้อยทรัพย์นำโชคด้วยเด้อ
อยากเข้าสาธุขอให้
สา
เอฟ ซี ทุกท่านจงมีโชคมีลาภ กับแม่สถาพรกับยายมีกับเทวดาน้อยนะจ๊ะ สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุ สวัสดีครับ คุณแม่
จ้าสวัสดีจ้า
แอดมินร้อยทรัพย์นำโชคขอขอบคุณท่านผู้ชม ขอขอบคุณ เอฟ ซี หากท่านชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมิน ร้อยทรัพย์นำโชคในเด้อ สุดท้ายนี้แอดมินร้อยทรัพย์นำโชคขอให้ ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านโชคดี ปังปังร่ำร่ำรวยรวยทุกทุกๆคน สาธุ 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 สวัสดีครับ